พลอยหัวใจเจาะ ต่างสีนะครับมีทั้งสีแดงสีฟ้าสีขาว และสีอื่นๆที่ท่านต้องการนะครับเป็นรูปพลอยหัวใจเจาะ พลอยหัวใจเจาะทำจี้ก็สวยทำแหวนก็สวยอย่างที่โชว์เป็นพลอยบุตรนะครับ ที่มีลูกค้าสั่งทำเป็นพลอยหัวใจเจาะที่ว่าตามท้องตลาดจะไม่ค่อยทำขึ้นมาต้องสั่งตามออเดอร์ตามแคตตาล็อกที่ต้องการนะครับ ถ้าจะหาซื้อตามรูป ขนาดสี ครับ บางทีอาจจะหานานสักหน่อย แต่ทางร้านเจนาเชยจะมีพลอย ก้อนรอไว้ ในรูปแบบของพลอยก้อนพลอยดิบ ก็มีที่ยังไม่ได้เผา แล้วก็ท่านใดสั่งไซส์ไหนสีไหนขนาดไหนเราก็จะทำขึ้นมาให้ท่านตามที่ท่านต้องการนะครับจะใช้กี่เม็ด ขนาดไหน นะครับเราสั่งทำได้เพราะเราทำครบวงจรครับตั้งแต่ การขายพลอยก้อนพลอย ไม่ได้เจียพลอยเจียแล้วในรูปแบบต่างๆแล้วก็ตัวเรือน เงินตัวเรือนทองเราก็รับสั่งทำนะครับตามที่ ท่านต้องการครับ เราทำ ธุรกิจพลอยครบวงจรนะครับ เศษพลอยกากพลอยเราก็มี มีทุกรูปแบบ ถ้าสนใจเรื่องพลอย แล้วก็อยากจะศึกษาเพิ่มเติมไว้ก่อนก็ได้ ก็ติดต่อทางเรา เว็บเจนาเชยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ได้เขียนไว้เรายินดี ให้ คำตอบ ทุกคำตอบ ทุกประเด็นที่ท่านต้องการทุก จุดที่ท่านต้องการต้องการความรู้ต่างๆไม่ผิดหวังครับโทรมาคุยกับเราได้ ตลอดนะครับตลอดทุกวันไม่มีวันหยุด ร้านเจนาเชยก็มีความตั้งใจที่จะ นำพลอยแท้สู่สายตาพี่น้อง ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ รับประกันมีพลอยไม่ไม่ใช่ของเทียมมีแต่พลอยแท้นะครับพลอยเทียมเราไม่ขายนะครับเพราะว่าพลอยแท้ยังมีเยอะยังพอมีนะครับ บางบางชนิดในท้องตลาดอาจไม่มีแต่เราเก็บไว้นะครับ